สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ที่รักทุกท่านผม บ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวี จะนำเสนอสูตรวิ่งบน2ตัวมาตัวนะครับ มาดูนะครับเริ่มจาก2พฤษภานะครับ ที่ออก980 116ล่างออก17มาดูนะครับ เอาหลักพัน2ครั้งนะครับอันนี้0ก็ไป0อยู่แล้วอันนี้ หลักร้อย2ครั้งเป็น2หลัก10 1ครั้งเป็น3และ10ล่างอีก1เป็น4บวกเลขคงที่คือ6ได้0นะครับ นับมาแต้มเป็น1นะครับ ได้0กับ1นะครับ เลขออกนะครับ690 0มานะครับ มาดูงวด16นะครับ พฤษภาที่ออก205 690เลขล่างคือ60เราจะมาคำนวณหางวดต่อไปครับ เอา5หลักพัน2ครั้ง2ครั้งเป็น10 5 2ครั้งเป็น10ก็คือ0ไม่ต้องเอามาแล้วครับ6บวกกัน2ครั้งคือ12เอา2มาบวก9 9 10 11ได้11บวกอีก6เป็น17 17บวก6เป็น23นะครับ23นะ เอา3มาแล้วครับ3นับเป็นแต้ม4เลขที่ออกนะครับ593ครับ3เข้าครับตัวแรกเข้า นะครับงวด1มิถุนาออก530 593นะครับ เราคำนวณเพื่อหางวดต่อไปครับ หลักพัน0บวกกัน2ครั้งก็0นะครับ5บวกกัน2ครั้งก็10ก็คือ0หลัก10บน9ได้9 1ครั้งนะ9บวกกับ10ล่าง4 9กับ4เป็น13 13บวกเลขคงที่ คือ6 13บวก6เป็น19นะครับ นับประแต้มหนึ่งคือ0นะครับ ได้9กับ0เลขที่ออก504นะครับ 16 มิถุนายนที่ออก518 504ล่างออก31อ่ะเราคำนวณหางวดต่อไปครับ หลักพัน8 2ครั้งคือ16เอา6มา5กัน2ครั้งคือ0นี่หลัก10ก็0เพราะฉะนั้น8 2ครั้งก็16 16บวก3เป็น19 19บวก6เป็น25เอา5มาครับ5นับไปแต้มหนึ่งคือ6งวดต่อมาเลขที่ออก503นะครับ503เรามาคำนวณต่อครับวันที่1กรกฎาคมที่ออก434 503เลขล่างคือ89นะครับ หลักพันคือ4บวกกัน2ครั้งคือ8 5บวกกัน2ครั้งก็0นี่ เลข หลัก10บนก็0เพราะฉะนั้นเอา8มานะครับ4บวกกัน2ครั้งได้8ก็มาบวก8เป็น16 16บวกไปอีก6เลขคงที่เป็น22นับไปแต้มหนึ่งคือ3นะครับ ได้กับ2ก็3นะครับงวดต่อมาเลขที่ออก336ครับ3มาเบิ้ลเลยครับ2ตัว มาดูครับ16กรกฎาคมที่ออก367 336เลขล่างออก21มาดูนะครับ หลักพัน7บวกกัน2ครั้งได้14เอา4มา3บวกกัน2ครั้งได้6 4กับ6เป็น10ก็คือ0ตัดไปนะตอนนี้3เอา3มานะครับหลัก10 3ได้3บวก หลัก10ล่าง2 3บวก2เป็น5 5บวกเลขคงที่6เป็น11เอา1มานะครับ1ได้นับไปแต้มหนึ่งคือ2งวด1สิงหานี้มี1กับ2ครับมี1กับ2นะครับตัวไหนจะมานะครับตัวไหนจะมา ท่านหาเลขมาประกบนะครับพิจารณารอ1สิงหา2567ครับ เหลืออีก 4-5 วันนะครับเพราะว่า วันนี้ก็วันที่27กรกฎาคม2567ครับ และอีก 4-5 วันนะครับ หวยออกนะครับ1กับ2นะครับ1กับ2งวดต่อไปนี้นะครับ ท่านคิดว่าตัวไหนจะมาลองพิจารณาดูนะครับมี1 2แต่ผมรัก เลข1มากเลยครับเลข1นะ 1อะไรล่ะ หรือว่า1 1 1 2 1 3 1 5 ก็ลองที่จะพิจารณาดูนะครับ แล้วก็หาหลักร้อยใส่เอานะครับหลักร้อย ยังไงก็แล้วแต่ วันหวยออกเช้าวันหวยออก นะครับ คือวันที่1สิงหาคมผมจะมีเลขลับ มาให้นะครับงวดที่แล้วนะ3663นะครับ ก็ตรงๆนะครับพร้อมกับเลขวิ่ง3ก็เข้าเต็มๆงวดที่ผ่านมางวดนี้จะเป็นเลขอะไรเช้าวันหวยออกนะครับประมาณ 7 โมง 8 โมง ผมจะลงให้ท่านนะครับ ผมจะลงให้ท่าน จะมีเลขลับมานะครับประมาณ 2-3 ประตูแล้วงวดที่แล้วก็มี6 9 6 3 6 4ที่ผมคัดออกมาเพราะว่าได้มา61เพราะมันจะไม่ออกตรงๆแต่ก็มาออก63 36นะครับ แล้วก็เลขวิ่งของเจ๊เอียดก็คือ3เลขลับของน้องจีจี้คือ16ที่ผมก็มาคัดออกมาเป็น6 16หรือ61นะครับ61มาคัดเป็น69 63 64ก็มา63นะครับงวดที่แล้วเข้าครับเพียงแต่ว่าเข้า2ตัวนะครับ3ตัวไม่เข้านะครับได้2ตัวกับเลขวิ่งนะครับ วันนี้ได้1กับ2นะครับบน1กับ2บนตัวอื่นจะประกบตัวไหนคอยดูวันที่1ตอนเช้าอีกรอบนะครับผมจะนำเสนอเลขลับพร้อมกับเลขวิ่งของเจ๊เอียด ซึ่งคงหวังว่าคงจะปังอีกครั้งนะครับคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่าไม่เคยพลาด2งวดติดกันนะครับส่วนมากจะ 3-4 งวดถึงจะหลุดครั้งหนึ่งเลขวิ่งนะครับ แต่ของน้องจีจี้เขาก็จะเฉียวไปเฉียวมาตลอดนะครับ แล้วแต่ขอให้ เพื่อนเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้รวยรวยกันทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันเลขลับ กับเลขวิ่งเช้าวันที่1สิงหาคมครับสวัสดีครับ